ท่านที่ซื้ออาหารนะคะ จากทางมงชูและฮาจิโกะรอบนี้นะนำใบเสร็จมาจับฉลากเพิ่มเติมได้ เอาล่ะนะคะ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนแล้วก็ขอบคุณนะคะเหล่าพรีเซนเตอร์สุดน่ารักของเราด้วย แก๊งน้องหมานะคะ สุด cute ของเรานะคะ ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีค่ะพบกับดิฉันติวเตอร์ค่ะ
และดิฉันนานาค่ะ วันนี้พวกเราสองคนค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ภายในบูธบัสค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเลยค่ะ เข้าสู่บูธบัสนั่นเองค่ะแน่นอนว่าวันนี้ค่ะทุกท่านจะได้พบกับศิลปินในดวงใจ
ว้า ว ถูกต้อง
แล้วก็ น่ารักมากๆ
ใช่แล้ว
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ค่ะต้องบอกกับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะว่า น้องหมั่นโถของเราเนี่ยออกมาเป็นครั้งแรกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราอยากจะให้พี่ๆทุกท่านนะคะต้อนรับน้องๆนะคะ เป็นการทำมือแบบนี้ได้ไหมคะ แทนการกรี๊ดแล้วก็เป็น แทนการเสียงปรบมือ เพราะว่าเมื่อช่วงเช้านะคะ
คือ
ใช่นะคะ เพราะว่าเมื่อเช้านะคะมีน้องๆที่เพิ่งออกมาเป็นครั้งแรกออกมาตกใจ
ค่ะ
วันนี้เราก็เลยอยากจะขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเรา recheck กันอีกหนึ่งรอบ ถ้าน้องหมั่นโถออกมาแล้ว เราจะทำไงเราจะทำกันยังไงดีคะ แบบนี้
โอเค
โอเค แบบนี้น่ารักมากเลย และแน่นอนนะคะว่าวันนี้บัสของเราค่ะก็มีอาหารแบบเกรดพรีเมียมเกรดคุณภาพ
ค่ะ
วันนี้มีใครเป็นสายทาสแมวบ้างไหมเอ่ยยกมือหน่อย